ข้าวรพุทธเจ้า ช่วยกันร้องเลยฮะ เอามโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวฤหารือไทย ดุจจะถวายชัย ชัยโย ขอบคุณครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้เราต้องขอลาไปก่อน
นะครับ ครบพอดีเลย
ครบพอดีเลยค่ะ
ได้เวลากลับบ้าน
ยังไม่คุ้มค่ะ
น้องบอกจะเครียดอยู่เชียว นะฮะ
อ่ะเริ่ม เสียงอะไรอ่ะมาเป็นระยะระยะ
อันนี้เป็นเสียงฟ้าผ่าเอฟเฟกต์นะฮะ
เป็นเสียงฟ้าผ่า
นะครับ
ใครทำอะไรเรา
มาพูดถึงบทเพลงเพลงแรกนะครับที่วันนี้คัดเลือกมาฝากน้องๆนะครับก็ยังเป็นอารมณ์ต่อเนื่องจากที่เมื่อกี้นะครับเป็นเพลงในส่วนของเพลงเทิดพระเกียรติอยู่นะฮะพี่ท็อปเล่าสักนิดหนึ่งที่มาที่ไป
ใช่นะครับ เพลงนี้ก็แต่งขึ้นในวโรกาสฉลองพระชนมพรรษา 86 พรรษานะครับก็คือปี 56 นะก็ธีมของเพลงเนี่ยก็คือต้องการที่จะเทิดพระเกียรตินะครับแล้วก็ใช้ประโยคซึ่งเป็นประโยคเด็กๆน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วแหละเวลาเราพูดถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับก็คือประโยคที่พระองค์ท่านจะเคย มีพระราชดำรัสไว้ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมถูกไหมเขาก็นำเอาประโยคธีมนี้นะครับมาขึ้นต้นเพลงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็เลยมีชื่อเพลงว่าพระราชาผู้ทรงธรรมนะครับโดยการขึ้นต้นประโยคว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมนะครับก็จะถ่ายทอดบทเพลงเพลงนี้โดยนักร้องสาวของเรา
สาวเสียงสวยของเรานะครับ
นะครับขอเสียงปรบมือกับพี่จอยหน่อยนะจ๊ะ
พี่จอยครับ
ร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องตั้งใจกันขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
ดีมากรู้งาน
คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ช่างแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา จะมีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มถึงน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใส กระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มถึงน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
ช่วยร้องได้นะจ๊ะ
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเสียงเพราะมาก
ขอบคุณค่ะพี่นิวที่อวยกันเอง
สุดๆอ่ะ
อุ้ยเราก็ต้องอย่างนี้แหละน้องๆไม่นี่ส่งผ่านมาจากน้องๆครับน้องๆส่งแมสเสจเข้ามาบอกว่าเสียงพี่จอยนี่เพราะมาก
ฮะ
มีส่ง message ได้ด้วยเหรอครับทางช่องทางไหนไม่ทราบครับ
มันมาทางไหนล่ะคะ
สื่อผ่านตุ๊กตาวูดูที่อยู่
<laughs> โอ้ยไม่ใช่
เอากุ้งนี่ตายแล้วเมื่อกี้ไปแตะกุ้งนี่ตายแล้ววิญญาณเลยเข้าร่างอยู่นะฮะ
เหรอ แหม
พระราชาผู้ทรงธรรม
ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็น สิ่งหนึ่งที่จริงๆพี่เชื่อว่าหลายๆคนนะเป็นคนไทยเราก็ภาคภูมิใจนะไปที่ไหนเราก็อวดได้เลยว่าโหเรามีราชาที่ดีที่สุด
ใช่แล้วนะครับ
ในโลกเลยนะครับ
ครับผม ลำดับต่อไปก็
เป็นบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งนะครับที่ยังซึ้งๆอยู่นะให้อุ่นเครื่องให้อุ่นเครื่อง
ใช่นะครับ ครับ
อยู่ตรงนี้อ้าวของผมเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังคงเป็นเพลงเฉลิมพระเกียรติฮะ
ผมก็งงว่าสรุปนะดรนิวจะนั่งร้องใช่ไหมครับ
ครับ ผมก็งงว่าเฮียแกไปนั่งอะไรถึงข้างหลังนะครับ
ผมก็ว่าเอ๊ะหันมาดูทำไมวะ
ทุกพลภาพ
ไม่เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงเฉลิมพระเกียรติที่แต่งใน
ครับ
วาระเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบนะครับ4ปี42นะก็ได้ธีมมาจากพระนามของในหลวงรัชกาลที่9ภูมิพล
แปลว่า
ภูมิพลแปลว่า
โอ้แผ่นดิน
แปลว่ากำลังของแผ่นดินนะครับก็เลยเอาธีมว่าแผ่นดินหรือพื้นดินเนี่ยเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้ครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยสื่อว่าเราเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเศษหินเศษดินเนาะ
ครับ
ก็น้ำพัดก็ไหลไปไหลมาแต่ว่าเรามีแรงยึดเหนี่ยวเดียว สิ่งเดียวกันก็คือในหลวงรัชกาลที่9ก็ทำให้พวกเราเนี่ยรวมพลังขึ้นมาเป็นก้อน
ครับ
นะมีความแข็งแรงขึ้นมาได้นะครับ
ครับสามัคคีกันเข้มแข็งกันมากขึ้นนะครับ
ใช่นะครับ เพลงนี้ก็คือเพลงของขวัญจากก้อนดินนะครับ
ครับเชื่อว่าหลายๆคนเคยฟังมาช่วยกันร้องมา
ใช่ อ่ะ
ร้องได้นะร้องได้นะ ส่งเสียงออกมาเลยนะ
เพลงนี้ได้ยินบ่อยๆนะ
อ้าวเสียงมา
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลนไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป
หากจะหาของขวัญให้พ่อสักกล่อง เราถึงพ้องจะพร้อมกันได้ไหม ดังๆได้ไหมฮะ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
ลืมไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือความรักความสามัคคีของทุกคนนะครับไม่ว่าวันนี้พระองค์จะไม่อยู่แล้วแต่ท่านก็ยังเป็นศูนย์รวมใจของเราอยู่ดีนะฮะ อยากได้ยินเยาวชนรุ่นใหม่ร้องเพลงแบบนี้นะฮะ อ้าวมาช่วยกัน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ดีมากเลยต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป
หากจะหา ของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม
มา
บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
ช่วยกันทำความดีให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ตบมือให้ตัวเองด้วยนะครับโอ้โห
Thank you Thank you โอ้
ดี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 เห็นน้องๆหลายคนร้องได้
โรงเรียนนี้ดีงามเนาะ
ดีงามดีงามสอนมาดีนะฮะ
มีความแบบว่าร่วมไม้ร่วมมือ
ชื่อโรงเรียนอะไรนะ มันต้องตอบดังๆอย่างนี้ให้มันหนักแน่นนะครับ ชื่อมันยาว
ชื่อมันยาว <laughs> เข้าใจไหม <laughs> อ่ะ
<laughs> อ่ะเพลงต่อไปครับ
ต่อ ไปก็ยังเป็นเพลงเฉลิมพระเกียรติอีกหนึ่งเพลงนะครับเพลงนี้ได้ตีมมาว่าเหมือนกับ
ครับ
ความดีที่พระองค์ทรงสร้างไว้เนี่ยเปรียบเสมือนกับต้นไม้
โอ้โห
ซึ่งแผ่กิ่งก้านสาขานะครับยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็
ครับ
ทำให้พวกเราเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขใช่
สร้างความร่มเย็นนะครับมีผลต่างๆให้เก็บกิน
ก็แต่งขึ้นในปีกาญจนาภิเษกนะของราชครบ50
ครับ
ปีนะครับ
50 ปีนะครับ
เพลงนี้คือเพลงต้นไม้ของพ่อนั่นเอง
ต้นไม้ของพ่อครับมาฟังกันเลย
นะครับ จ้ะ
เชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเคยฟังเพลงนี้นะฮะ
นานมาแล้ว พ่อได้
ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
โหดีงามมากอะ
เยี่ยมมาก เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
ถ้าเบากว่าเมื่อกี้ไม่ยอมนะ <laughs> ผ่านมาแล้ว70 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทาแล้วไงอีกแล้วไงอีก ออกผลในเก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูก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  ลูกได้อยู่ดีคอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า
ลูกที่เกิดตรงนี้
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ ว่าอะไร อ้าว
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปล
โอ้ยูน่าชื่นใจ
ก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเพื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่